ครับ อุบัติสัตย์ครับ เป็นศิลปินอยู่เชียงใหม่ครับ ก็คอนเซปต์เกี่ยวกับงานนี้คือผมทำหน้ากากยักษ์ โดยใช้วัสดุ รีไซเคิล แล้วก็ลวด ซึ่งเป็นวัสดุสำคัญในงานผม คือมาจากประสบการณ์ปีที่แล้วที่เกี่ยวกับไฟป่าแล้วก็โควิดมาในช่วงเวลาเดียวกันครับ คือผมไปโรงพยาบาลบ่อยเพราะว่าต้องดูแลคนแก่ด้วย แล้วตัวผมเองด้วย ก็คือได้รับผลกระทบจาก สภาพอากาศ ใช่ครับหมอก็กลัวว่าผมเป็นโควิด อะไรเงี้ยครับแต่ผมเป็นภูมิแพ้แล้วก็แพ้อากาศ แล้วผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอา ความรู้สึกตรงนี้ออกมาครับ คือในหน้ากากมันจะซ้อนกันหลาย หลายความหมาย ก็คือปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการกักตุนหน้ากาก จำนวนเยอะมากแบบผมคิดว่าตรงนี้เป็นความทุกข์ของประชาชนใช่ไหมฮะอากาศไม่ดี เราก็ได้รับสุขภาพไม่ดี เราไปโรงพยาบาลเราก็ต้องจ่ายสตางค์เชียงใหม่มีปัญหาไฟป่าเราก็บริจาคของ นะครับ กลับไปที่บ้าน ก็ต้องไปซื้อเครื่องฟอกอากาศอีกคือจ่ายแล้วก็จ่ายตรงตะเข็บชายแดนฮะมันมีลวดอยู่เส้นเดียว ใช่ไหมฮะแต่ในเมืองหลวงนี่ลวดมหาศาลเลยคือผมคิดว่าตรงนี้มัน นัยยะของลวดตัวนี้คือเป็นการป้องกันขั้นสูงสุดแต่เราไม่สามารถป้องกันได้อย่างแท้จริงครับผมคิดว่าลวดกับเหล็กกับเศษเหล็กต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากฮะ จริงๆศิลปะก็ ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราสร้างงานจาก แฟกต์จากข้อมูลความเป็นจริง แล้วคราวนี้เราก็เอาข้อมูลความเป็นจริงมาทำเป็นงานศิลปะคนมาเนี่ยก็ได้มาพูดถึงเรื่องที่มาของแฟกต์ตัวนั้น ครับผมคิดว่านี่มันก็ สะท้อนไปสะท้อนมานะฮะคนก็จะเรียนรู้ งานศิลปะเราจากแฟกต์ตัวนั้นเหมือนกันกลับไปอีกต้นทางที่มาอะไรเงี้ยครับ